ครับเมื่อบดได้โอเคแรงดันโอเคมันก็เริ่ม ramp down มาฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่ม ramp down จากแปดจากเก้าเหลือแปดเจ็ดหกห้า
อ๋อแล้วก็รอให้มันไหลจนหมด
แล้วเราจะตัดอยู่ที่สี่สิบครับ
อ๋อ
สามสอง
สี่สิบ มล ใช่ไหมครับ ครับ กาแฟประมาณสิบแปดกรัมยี่สิบกรัมนะประมาณนี้
ใช่ครับ สี่ผมใช้อ่ายี่สิบกรัม
ใช้เยอะเลย
ทำอะไรอยู่ครับพ่อหนุ่ม
ชงกาแฟครับผม
โอ้ยชงด้วยเครื่องอะไรเนี่ย
work
หน้าตาประหลาดประหลาดโอ้
บอกเลยว่ามัน work มาก
โอ้โหชงเมนูอะไรครับคุณอเล็ก
เมกาโน่ครับผม
เล็กเรากำลังชงอเมริกาโน่ให้ลูกค้านะครับชื่อกาแฟว่า
ฟูซิตี้
เฮ้ยมาดูกันนะครับผมนี่ดูกันมา
เข้ม เข้ม ไม่เลือกหน้า
นี่ อือหือเนียบ อือหือ แหม
ใส่เข้มเนี่ยใส่เข้มต้องจัดหน่อย
โอ้โห น้ำเนิมนี่ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับเนี่ยตำรวจกาแฟมาเอง
เก้าสิบสี่ครับผม
นี
จัดไป
่ เอ๊ะด้ามชงรูปทรงแปลกๆนะครับผมนี่คืออะไรครับเนี่ยอ่า
ด้ามชงนี่คือจากเจจีดังครับ
นะ โอ้โห
ลงอักขระชัดเจน
โอ้ยมาเลยเอาพวกกระเฮก ได้ไหมโอ้ยเข้มข้น
ไปแล้ว
เข้มข้น
หนืดหนืด
เนิร์ดเนิร์ดหนึบหนับก็เรียกหนึบหนับอ่ายุคนี้เรียกหนึบหนับ ของจริงว่ะมันต้องอย่างงี้ โอ้ยเส้นสวยนี่แหละ VERB ของแท
เวิร์บ้ เวิร์บ
VERB V ห้าสิบแปด จากจุดเริ่มต้นสู่ความสนุกไม่สิ้นสุดครับผม นี่ จัดไปครับแล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
รับประทานซะสิครับ
ดีครับผมโอ้โหนี่ตัวนี้เปลี่ยนเป็น
กาแฟส้มครับผม
กาแฟส้มมาดูตรงนี้กัน โอ้ยร้านคนดังครับพี่รีบสั่งก่อนพี่ยังไม่ได้กินนะ ร้านคนอื่นเขาเงียบหมดแล้วมีร้านนี้ร้านเดียวอ่ะคนเยอะสุดเลย ในแชมป์กาแฟส้มจากพัทยานะครับผม
เอ๊สวยงาม
ด้วยเครื่อง VERB V ห้าสิบแปด นั่นเองสุดยอดอ่า
ได้แล้ว
ขอบคุณมากครับ กันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้ากับ Lek around ครับผม คุณดาฝาข้าง
จัดไป